อีก2 ปีเต็มที่ลูกผู้ชายเหล่านี้จะถูกสร้างให้เป็นหนึ่งในปราการทางทะเลอันเข้มแข็งของไทย ที่เต็มเปี่ยมด้วยความรู้ความสามารถ จากความหลากหลายของวิทยาการการป้องกันประเทศทางทะเลของไทย ซึ่งปรับตามสาขาการรบของกองทัพเรือที่มีอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะบนเรือรบเท่านั้น กำลังรบที่เรียกว่าอากาศ navy เป็นบทบาทสำคัญของกำลังทางเรือ นักบินทหารเรือมีธรรมชาติเฉพาะตัว สามารถปฏิบัติการร่วมกับเรือผิวน้ำได้ มิติใต้น้ำกับการปฏิบัติการของนักทำลายใต้น้ำจู่โจม และนักประดาน้ำ จนถึงกำลังทางเรือที่เคลื่อนจากทะเลสู่ฝั่ง กำลังนาวิกโยธิน ที่ดูเหมือนจะเป็นกำลังทางบก แต่อาจไม่ใช่ทั้งหมด เพราะพวกเขาคือทหารนาวิกโยธิน ที่มีมิติครบทั้ง3มิติในตัวเองเช่นกัน มาถึงบนฝั่งที่การป้องกันฝั่งและการต่อสู้อากาศยานเป็นอีกรูปแบบการรบที่เป็นหนึ่งในการป้องกันประเทศทางทะเล อย่างไรก็ตาม เรือหลวง เรือรบแห่งราชนาวีไทยในปัจจุบัน ก็ยังคงความหลากหลายสาขาการปฏิบัติ จากสะพานเดินเรือ การปฏิบัติการยุทธ จนถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์ และจักรกลเรืออันทรงพลัง ยังต้องมีกำลังคนที่มีความรู้ในสาขาที่เฉพาะ ยังไม่นับรวมงานในสาขาต่างๆที่เป็นส่วนเสริมสร้างกองทัพเรือไทยให้แข็งแกร่ง และมีศักยภาพไม่น้อยหน้าใครในภูมิภาค ทำให้การสร้างบุคลากรสู่ส่วนต่างๆของกองทัพเรือ จำเป็นต้องมีประสิทธิภาพเพียงพอ
ครอบครัวของผมยังไม่เคยมีใครเป็นข้าราชการ ตัวผมเองก็อยากจะเป็นตั้งแต่เด็กแล้ว ก็เลยสอบเข้ามาสมัครเป็นนักเรียนจ่าครับ
ตอนที่ผมเรียนครับมันอาชีพมันจะไม่มั่นคงครับผมก็เลยออกมาจากที่วิทยาลัยเพื่อมาเป็นนักเรียนจ่าเนี่ยครับ
เมื่อตอนเด็กๆแม่เคยพาไปเที่ยวงานวันเด็ก เจอเครื่องบินรถถัง เจอทหารเกิดความหลงใหลครับ อยากจะเกิดความอยากเป็น
นอกจากภาควิชาการที่นักเรียนทุกคนจะได้รับการสอนแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดที่กองทัพเรือคาดหวังจากพวกเขาคือการเป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรม
การที่จะทำให้เรือโลดแล่นไปในทะเลปฏิบัติราชการได้อย่างสมบูรณ์ ทุกคนต้องปฏิบัติงานไปในทางเดียวกัน ทำงานในอาชีพของตนด้วยความสมบูรณ์ ก็จะนำพาเรือและกองทัพเรือให้สามารถปฏิบัติงานปฏิบัติราชการได้สมความมุ่งหมายของทางราชการนะครับตลอดไป
ณ ดินแดนโรงเรียนชุมพลทหารเรือ ตำบลเกล็ดแก้ว อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีแห่งนี้ คืออาณาจักรแห่งการสร้างกำลังพลหลักสู่กองทัพเรือ ช่วงชีวิตอันสำคัญ ที่จะสร้างทุกคนให้เป็นนักรบแห่งทะเลไทย ที่มีทั้งความรู้ความสามารถ ก้าวออกไปด้วยความภาคภูมิใจ และเป็นส่วนสำคัญให้แก่กองทัพเรือต่อไป ก้าวสำคัญสู่การเป็นส่วนหนึ่งของราชนาวี นักเรียนจ่าทหารเรือ คือเส้นทางสำคัญที่ทุกคนจะได้พบกับคำตอบของการเป็นทหารเรือไทยอย่างเต็มภาคภูมิ เพราะเส้นทางนี้คือชีวิตที่เปี่ยมด้วยคุณค่าและความหมายของราชนาวีที่สืบสานกันมากว่า 85 ปี จากรุ่นสู่รุ่น เรือหลวงอันสง่างามเดินเรือผ่านทะเลลำแล้วลำเล่าไม่รู้จบสิ้น กองทัพเรือไทยกองทัพที่มีมิติการรบทั้ง3มิติ ในวันนี้ยังต้องการคนไทยที่มีหัวใจรักในการเป็นปราการแห่งท้องทะเลอันเข้มแข็งสำหรับแผ่นดินของเรา ความหลากหลายของชีวิตที่เป็นหนึ่งเดียวในรูปแบบเฉพาะตัว ด้วยหัวใจที่ตั้งมั่นกับก้าวครั้งสำคัญ ด้วยการสมัครเข้าเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือ ส่วนภูมิภาค ตั้งแต่ 12 ถึง 20 มกราคม 2556 ที่สวนกรมหลวงชุมพร หนองตะเคียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ส่วนกลางตั้งแต่ 9 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2556 ที่กรมยุทธศึกษาทหารเรือ อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ กรมยุทธศึกษาทหารเรือ โทรศัพท์ 0 2889 3922 0 2475 3663-4 และ 0 2475 3643 ในวันและเวลาราชการ หรือ www.navy.mi.th/navydo